ถอดคราบรถตำรวจเป็นรถสตัน
นี่อันนี้คือกันล้มเดิมของรถตำรวจครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันดีกว่านี้ น่าจะทำยากอยู่ อันนี้เป็นแป้นยึดจุดด้านล่างครับ ตรงพักเท้านะ อ่า ลักษณะก็ประมาณนี้ ก็ตัวนี้ใช้สำหรับเสียบเข้าบล็อก swing arm ครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับมีจุดยึดสามตัว ซึ่งตรงนี้จะแข็งแรงมาก จุดที่สองก็จะใช้ตัวนี้แป๊บกลมนะครับ เชื่อมด้วยแหวนที่แปะแบบนี้นี่ อันนี้คือซ้อนกันสองคือเขาเจาะมาอยู่แล้วนะ เป็นของเดิมนะครับ ปึ๊บ ต่อไปเราก็จะทำเหล็กเชื่อมจากจุดนี้ปึ๊บมาจุดนี้นะครับ นี่เพิ่มความแข็งแรง ก็ออกมาก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จุดต่อไปก็จะใช้ของเดิมจากรถตำรวจ อันนี้คือเขามีแป้นประกบมาแล้ว เราก็สามารถเอาไปใส่ไว้ตามตำแหน่งเดิมครับ แล้วก็ยืดออกมา เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ครับ จุดยึดที่มีสามจุดน่าจะเพียงพอนะ น่าจะกันกระแทกได้ จริงๆอยากได้ตรงนี้เพิ่มอีกจุดหนึ่งนะ แต่ไม่รู้จะยึดยังไง เออ คิดแต่ว่าถ้าถ้าทำตรงนี้เพิ่มอาจจะต้องเจาะโครงเพื่อยิงน็อตเข้าตรงนี้ น่าจะง่ายกว่า ไม่งั้นมันจะไม่มีจุดยึดอะไรให้มันยึดออกมาได้นะ อืมแต่อันนี้ก็น่าจะพอละ พอใจละ อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนทำสีเสร็จอีกทีนึง นี่ครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ อ่านี่ครับ ทดสอบการล้มก็จะประมาณนี้ ก็มีโดนท่อนิดหน่อยกับพักเท้า แต่ว่าพักเท้ามันหักหลบได้ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ไฟเลี้ยวไม่โดนครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ แค่นี้ก็พอใจแล้ว